สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาเล่าให้ฟังว่าโครงการหรือว่าโปรเจกต์ในอุดมคตินะฮะใน concept idea ที่ผมคิดไว้เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับทำได้ทำไม่ได้ค่อยว่ากันอีกทีนะฮะนี่คือคอนเซปต์ที่เราวางไว้นะฮะที่เราอยากได้นะครับจริงๆมันก็เป็นคอนเซปต์ที่ผมอยากได้นะฮะคือในเรื่องของความมั่นคงแข็งแรงเนี่ยจะจะใช้มาตรฐานจีนในการสร้างเขื่อนสามผานะครับคราวนี้เนี่ยในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็การจับจ่าย การซื้อของในโครงการนะครับไม่ว่าจะเป็นการค้าการขายในโครงการแหล่งท่องเที่ยวในโครงการเนี่ยเราจะใช้ดิจิตอลโทเค็นนะครับเป็นเงินดิจิตอลนะฮะของเราเองนะครับนะเราไม่แน่ใจว่าที่กฎหมายที่ลาวเนี่ยมันมันอนุญาตให้ใช้หรือเปล่านะฮะอันนี้คือเป็นแนวความคิดก่อนนะถ้ามันใช้ได้นะครับเราจะใช้ hydropower dam เป็นดิจิตอลโทเค็นของเราเองนะฮะซึ่งมี Exchange เรียบร้อยนะครับก็สามารถที่จะซื้อขายเป็นเงินดิจิตอลได้นะฮะเป็นเงินดิจิตอลได้นะครับชื่อชื่อว่า hydropower dam นะครับเป็นดิจิตอลโทเค็นที่ผมสร้างขึ้นมา issue date ก็ประมาณ หก หก สองพันสิบเก้า นะครับ สร้างเตรียมมาให้แล้วนะครับนะเตรียมมาให้แล้วเพราะว่ามันเป็นสัมปทานระยะยาว สามสิบ ปีนะเราอาจจะมีโอกาสได้เห็น hydropower dam Digital Token นะครับที่เราจะใช้ซื้อของจับจ่ายแลกเปลี่ยนสินค้าในโครงการระยะยาวนะฮะนะแล้วในไซต์งานในโครงการเนี่ยผมจะใช้ cctv ที่เรียกว่า Solar cctv นะครับเพื่อตรวจสอบหน้างาน Operation นะครับในเรื่องของ Site Management นะฮะ Standard ความมั่นคงถาวรนะครับเราก็อยากได้ Standard ที่จีนสร้างเขื่อนสามผานะครับการประชุม meeting ในไซต์นะครับ video conference ผ่าน Zoom Meeting นะนะแล้วก็ Site Management นะครับจะใช้ drone นะครับในการตรวจสอบ recheck หน้างานนะครับ Site Management นะนะนี่คือ concept idea นะครับที่ผมเอง <laughs> อยากได้นะฮะอยากได้นะฮะก็เดี๋ยวมาติดตามกันดูนะครับว่าเราจะทำได้ไหมนะครับคอนเซปต์นี้จะติดข้อกฎหมายอะไรยังไงหรือเปล่านะฮะก็เดี๋ยวมาติดตามกันดูนะครับ step by step นะฮะเดี๋ยวจะมาแชร์ให้ฟังเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ